สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้รับคอมเมนต์หนึ่งในตอนที่แล้ว episode ที่แล้วนะครับ เป็นคำถามจากคุณดีเอ็ดดี้ซึ่งพี่หมีเขาส่งมาให้ คุณเอ็ดดี้เนี่ยเขาถามว่าพี่อาร์มครับมาม่านิชชินครับรสหม่าล่ารสชาติคล้ายกับที่จีนไหมครับ อันนี้คือตอนที่อ่านคำถามเสร็จปุ๊บ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ พูดไปแล้ว ผมเองยังไม่เคยกินหม่าล่าอะไรในไทยสักเท่าไหร่ ก็เลย อ่ะ โอเค รวมถึงอันนี้ด้วย มาม่าไก่เผ็ด มันมีก็มีรสหม่าล่าเหมือนกัน ก็ยังไม่กิน ซื้อมาแล้วก็ดองไว้ แล้วก็ลืมไปเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่ได้กิน แล้วก็อย่างนี้รสชาติหม่าล่า เอะอะอะไรของไทยที่เป็นที่เป็นหม่าล่าก็ ยังไม่ได้กิน อันเนื่องจากว่าตัวเองมี bias เล็กๆด้วยแหละ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อเขาพูดมาแล้วว่านิชินครับ ซึ่งผมค่อนข้างเชื่อมั่นว่านิชินครับนั้นเป็นแบรนด์ที่ดีเนาะ คือในจีนก็ดัง ไม่ใช่ไม่ดังนะครับจีนก็ดัง แต่ถามว่าในจีนมีมีบะหมี่รสหม่าล่าไหม ไม่มีนะฮะ คือในจีนเนี่ยที่ผมเจอมาเนี่ยมีแค่เลรสหม่าล่า ก็เอาซะว่าตัวเองเทียบกับหม่าล่าทั่งเนาะที่เป็นบะหมี่ตักตามใจแล้วก็ใส่หม่าล่า ผมเทียบว่าหม่าล่าทั่งในความทรงจำของผมกับนิชินครับรสหม่าล่าไปยังไง ก็หลังจากที่เห็นคำถามนี้อย่างที่บอกครับ ผมไม่เคยกินมาก่อน เพราะฉะนั้นผมก็เลยรีบไปดีว่าหลังบ้านมี Max Value ก็ไปซื้อที่ Max Value มาเหมามาวางตุบโอเคถึงเวลาที่เราจะต้องทดลองกัน ผมก็ตื่นเช้ามาปุ๊บเริ่มเลยต้มน้ำทำทุกอย่างตามแบบที่หลังซองเขาเขียนไว้ เนื่องจากว่าต้องการความที่หลังซองเขาต้องการนะเนาะว่ายังไง คือเขาบอกว่าต้มน้ำเดือดใส่ไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปต้มห้านาที ต้มห้านาทีเสร็จปุ๊บยกออกเทน้ำออกเหลือน้ำสองช้อนนะครับ ก็คือคลุกคลิกง่ายๆแล้วค่อยใส่เครื่องใส่น้ำมันแล้วก็คลุกแล้วก็กินเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขามีแบบคัพหรือเปล่า แต่ว่าผมเห็นที่นี่มันมีแค่เป็นซอง เพราะฉะนั้นผมก็ซื้อมาก็จะมีแค่บะหมี่แอนเครื่องปรุง แล้วก็หมดแล้ว ไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นรีวิวนี้ based on เส้นเปล่าๆกับหม่าล่าเลย อ่ะ ตอนที่คลุกมาเสร็จปุ๊บ ได้กลิ่นขึ้นมา อุ๊ย หอม หอมแบบราเมง ด้วยความที่ว่านิชชินนะเนาะ ก็ญี่ปุ่นนะเนาะ มันก็จะมีความเป็นแบบราเมงราเมงเนาะ เส้นก็นุ่มๆเนาะ เข้าปากไปปุ๊บ โอ้โห หม่าล่าญี่ปุ่นมาก หม่าล่าแบบญี่ปุ่น อันนี้เป็นสิ่งแรกที่ผมแวบขึ้นมาในหัว ถามว่าหม่าล่าญี่ปุ่นมันต่างจากหม่าล่าจีนยังไง ผมว่าญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นนะครับ คือรสชาติเนี่ยเขาทำมันให้นุ่มนวล มันจะไม่จัดจ้านแบบ ถ้าเทียบกับหม่าล่าจีนก็คือ คือถ้าเธอเจอหม่าล่าดีๆ รสชาติเด็ดๆ ก็คือแบบเหมือนวิ่งชาร์จเข้ามาร้อยเมตร แล้วก็ต่อยใส่หน้าเลยให้กระเด็นไปเลยอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> คือมันจะรุนแรงมากมันแบบอันนี้หมาล่าอันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้แนะนำร้านไหนเนาะ <laughs> ที่แบบโหรสชาติรุนแรงแบบเน้นๆเลยแต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็แบบญี่ปุ่นน่ะมันก็คือการแบบปลอบประโลมเหมือนแบบมีเพื่อนนั่งข้างๆโอบไหล่แล้วแบบเออเออไม่เป็นไรนะนี่แหละรสชาติของชีวิตมันก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> คือมันมีความหอมน้ำมันงาอันนี้เปิดด้านหลังซองดูแหละก็คือมันมีน้ำมันงาเป็นส่วนประกอบแล้วก็มีน้ำมันกลิ่นมาล่าแล้วก็ผงมาล่าที่เป็นองค์ประกอบหลักน้ำมันงาของนิชชินญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากรสชาติแบบญี่ปุ่นมากกลิ่นแบบญี่ปุ่นมาก confirm แล้วหมาล่าล่ะถ้าบอกว่ากลิ่นน้ำมันงาโผล่ขึ้นมาหมาล่าก็มีกลิ่นครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความรุนแรงแบบแบบจีนเนี่ยก็อย่างที่บอกมันไม่รุนแรงมันละมุนไปหมดความเผ็ดเนี่ยต้องบอกว่าไม่ถึงใจไม่น่าจะถึงใจคนไทยเพราะว่ามันค่อนข้างน้อยแต่ว่าความชาก็ยังมีอยู่แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้รุนแรงมากเพราะฉะนั้นความชามันจะค่อยๆแบบค่อยๆคืบคลานมาแล้วค่อยๆขยายอิทธิพลไปเรื่อยๆมันก็ไม่เหมือนจีนเอามือตบปาก <laughs> แล้วก็ชาเลยทำไมเราพูดจีนแล้วมันดูรุนแรงตลอดเลยเนาะผมเป็นคนที่แบบว่าภาษาจีนเรียกว่าจงโหเว่ยซัดทีจัดหนักต้องเอาเต็มก็เลยสรุปการรีวิวแบบสั้นๆมากสำหรับนิชชินรสหม่าล่าก็คืออร่อยได้เขาเรียกว่าได้ความรู้สึกแบบราเมงญี่ปุ่นแต่ไม่จีนจ๋าทีนี้เนี่ยถามว่าในบะหมี่ถ้าทำแบบจีนเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าเสียดายมากที่ผมเอาซุปก้อนที่สามารถทำบะหมี่จีนได้เอาไปให้รุ่นน้องหมดแล้วแล้วก็กินเองที่อยู่กินเองก็หมดแล้วก็เลยไม่มีตัวเปรียบเทียบเนาะอันนี้ต้องไว้วันหลังแล้วล่ะผมคงต้องทำเองเอามาเปรียบเทียบดูเป็นยังไงแต่ถ้าอย่างที่บอกว่าผม มีอยู่ที่จีนมาแล้วแล้วผมเคยกินเอาหม่าล่าทั่งผมจะลองเอาหม่าล่าทั่งมาเทียบกับรสชาติอันนี้เพราะว่าหม่าล่าทั่งก็จะเป็นรสชาติที่หนักกว่าเนาะมันก็ไม่เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นทำอะไรดูเดี๋ยวชอบอาหารญี่ปุ่นก็จะเป็นอย่างเงี้ยอารมณ์แบบว่ากินกินอาหารญี่ปุ่นจะต้องซาบซึ้งในกลิ่นเล็กๆน้อยๆที่เขาแบบกิมมิคเล็กๆเป็น Easter egg นู่นตรงนั้นเจอของตรงนี้ซ่อนไว้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบตะมุตะมิทุกอย่างเลยแล้วว่าเมื่อเทียบกับจีนแล้วจีนรสชาติหนักกว่าเยอะในหลายๆอย่างแล้วก็ของญี่ปุ่นก็กลมกล่อมกว่าผมว่าเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการเหมาะสำหรับคนเพิ่งเข้าวงการหม่าล่าหรือว่าคนที่อยากลองหม่าล่าสไตล์ญี่ปุ่นว่าอุ๊ยมันเป็นยังไงแล้วก็ยังไม่ค่อยอยากอยากหนีจากความเป็นญี่ปุ่นมากเดี๋ยวค่อยๆ transfer ความเป็นหม่าล่าจากญี่ปุ่นมาจีนอะไรเงี้ยผมว่ากินค่อนข้างง่ายค่อนข้างง่ายให้รีวิวให้คะแนนสิบคะแนนผมให้ผมให้แปดเอ่อตัดที่ตัดสองคะแนนออกเพราะอะไรเพราะว่าความสะใจมันน้อยไปนิดนึงถึงแม้ว่าเข้าใจว่าญี่ปุ่นเป็นอย่างนั้นแต่ก็ยังคิดว่าความสะใจน่าจะได้มากกว่านี้นะ <laughs> ผมให้แปดเต็มสิบให้แปดเต็มสิบนิดนึงก็คือผมยังไม่ได้ลองที่เป็น cup ด้วยอันนี้คอมเมนต์เขาเขียนว่ามีนิชชิน cup แสดงว่าต้องมี cup แต่ผมหาไม่เจอเป็น cup อาจจะโดดเด่นกว่าก็เป็นได้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเรายังไม่เคยลองอ่ะวนกลับมาเพราะเราพูดกันเยอะและเรื่องของรสชาติของของหม่าล่าเองเนี่ยต้องบอกว่าความแตกต่างระหว่างหม่าล่าญี่ปุ่นกับหม่าล่าจีนญี่ปุ่นมีหม่าล่านะครับโดยเฉพาะที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ มาโพโตฟุ มาโพโตฟุเนี่ยมันเป็นถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเต้าหู้ผัดหม่าล่า มันก็ไม่เชิงหม่าล่านะต้องเรียกเต้าหู้ผัดซอสหม่าล่าด้วยซ้ำมันจะอารมณ์ซอสๆหน่อย ก็คือหลักๆเนี่ยทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นมีญี่ปุ่นจีนมามาก่อนอยู่แล้วแหละ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาเรียกชื่อก็คือมาโพโตฟุนะครับ เต้าหู้มาโปถ้าเขียนในภาษาไทยในในหลายเมนูในหลายร้านมากจะมีอยู่เต้าหู้มาโปของญี่ปุ่นกับมาโพโตฟุของจีน ความแตกต่าง มันคล้ายๆกับที่ผมกินไอ้นิชชินนี้เลย ก็คือญี่ปุ่นรสชาติจะออกนัวกว่าออกละมุนกว่าเบากว่า ผมว่าของญี่ปุ่นเองแทบจะเป็นไปในทางเหมือนแกงกะหรี่อย่างนั้นนะครับ ก็คือกินเปล่าๆได้ กินกับข้าวก็ดี แต่สำหรับจีนเนี่ยรสชาติสีมันก็จะต่างกันเยอะละสีมาโพโตฟูของญี่ปุ่นก็จะอารมณ์ก็เป็นไปคล้ายๆกับไอ้นี่แหละ คล้ายๆกับแกงกะหรี่แหละ ก็คือสีจะอ่อนๆหน่อย ในขณะที่มาโพโตฟูจีนถ้าเจอแบบร้านจีนจริงๆ ก็คือสีเข้มมาก น้ำตาลเข้มเข้าปากมาแบบความเผ็ดไล่มาเผ็ดแบบเผ็ดพริกไทยฟับขึ้นมาก่อน แล้วค่อยตามด้วยความชาหมาล่านะครับหมาคือชาล่าคือเผ็ดนะครับ คู่นี้ต้องมาจีนก็จะต่อยหมัดหนัก เพราะฉะนั้นจะบอกว่าของจีนเนี่ยห้ามกินเปล่านะครับ เค็มทั้งเค็มทั้งเผ็ด ต้องการน้ำมาก เพราะฉะนั้นกรุณากินกับข้าวนะครับ ถ้าสั่งมาโพโตฟุนะครับต้องบอกว่ามันก็เป็นความแตกต่างทางวัฒนธรรมเนาะที่เวลาเราพูดกันว่าอาหารจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปตามคนในพื้นที่นั้นๆ ของจีนมันก็จะหนักตามสไตล์เขาเพราะเขากินกับข้าวเขามากับญี่ปุ่น ข้าวสไตล์ญี่ปุ่น มันก็บางกว่าหวานกว่า มันก็มันก็กินง่ายกว่าอะไรอย่างนี้ โอเค ถ้าผมพูดก็น่าจะน่าจะประมาณนี้เรื่องความ แตกต่างของเขา แต่ถ้าเรามาลงใน detail ของของหมาล่าจริงๆนะครับหมาล่าเนี่ย คือ อย่างที่บอกว่ามันคือรสชาติ มันไม่ได้มีความตายตัว มันคือคำว่าหมาคือชา ล่าคือเผ็ด อะไรก็ตามที่มีชาแล้วก็เผ็ด ก็เป็นหมาล่า เนาะ องค์ประกอบมันก็มีแหละ มันก็มีจะมีฮวาเจียวจำไม่ได้แล้วชื่อไทยเรียกอะไร <laughs> นั่นแหละครับ แล้วก็มีพริก มีอะไรนิดหน่อย ก็จะประมาณนี้ ในหมาล่าเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตเอง อันนี้ก็ไม่กล้าเคลมเยอะ ที่ผมสังเกตเองเนี่ย มันจะมีอยู่สามค่ายในจีนนะครับ ก็จะเป็นค่ายหยุนหนาน ค่ายเสฉวน ก็เฉิงตู แล้วก็ค่ายฉงชิ่งนะครับ สามค่าย ซึ่ง หมาล่าที่เราเจอกันในยุคแรกๆ ที่ยังแบบไม่ใช่ว่าเด็กจีนนำมาครับ ที่แบบว่าทะลุมาตั้งแต่ร้านแถวบ้านผม เป็นแบบว่าเริ่มมาสตาร์ทในรูปแบบหยุนหนานนะครับ ถามว่าทำไม เราไม่ได้กินหมาล่าทั้งที่เราแบบเสฉวน ทั้งที่เรารู้ว่ามันมาจากเสฉวน เพราะว่าหยุนหนานจริงๆรสชาติมันใกล้บ้านเรามากกว่า คือความชาไม่รุนแรง ความเผ็ดก็ไม่ได้แบบไม่ได้เหมือนเสฉวนมาก แต่ก็จะเหมือนแบบเผ็ดพริกไทยบ้านเรา แล้วก็บวกกับพริกบ้านเรานิดหน่อย เพราะว่าวัตถุดิบในในตอนแรกๆ ยุคแรกๆนั้นก็คือแทบจะอิมพอไว้กันเอง มันก็จะมันก็จะเป็นประมาณนั้น นั่นคือรสชาติหยุนหนานที่เราได้รับกันตอนแรกๆ ผมว่าตอนนี้เอาจริงๆ ในไทยเนี่ยรสชาติหม่าล่าก็ค่อนข้างเปลี่ยนเป็นแบบว่าหยุนหนานไม่พอ ก็จะผสมความเป็นไทย มันก็เหมือนผมไปเจอของร้านไหนนะแถวในน่าจะเป็นที่ตรงที่ผมไปสอนเตรียมอาหารนะครับ ซอสหม่าล่าก็คือความเป็นผงหม่าล่าบวกกับผงหม่าล่าแบบยูนนานด้วย บวกกับน้ำจิ้มของเราอะครับ น้ำจิ้มลูกชิ้น มันก็เลยกลายเป็นเป็นสภาพแบบหม่าล่าแบบไทยๆอีกแขนงหนึ่ง หม่าล่าเสฉวนของเฉิงตูกับหม่าล่าของฉงชิ่งต่างกันยังไง ต้องบอกก่อนว่าเสฉวนกับฉงชิ่งอยู่ติดกันนะครับ ฉงชิ่งเขาเป็นเขตปกครองพิเศษเนาะเขาเป็นดูแลของเขาเอง รสชาติเขาก็จะแตกต่างจากเสฉวนซึ่งเป็นมณฑลใหญ่กันนิดหน่อย อันนี้ก็ก็ต้องบอกความเคลมไว้ก่อนว่าเออมันเป็น based on ประสบการณ์ผมนะฮะ ก็ไม่ได้วิจัยอะไรเยอะ ก็เท่าที่จำได้ เท่าที่จำได้ในความรู้สึกเนี่ย ก็คือหม่าล่าของฉงชิ่งเนี่ยจะเน้นไปทางชา เผ็ดจะน้อย คนฉงชิ่งกินเผ็ดไม่ค่อยได้ อันนี้จากจากคำให้การของ ไม่ใช่ต้องเรียกว่าขออภัยแหมพอบอกคำให้การมันมันดูทางการไปเนาะ จากแบบว่าการบอกเล่าของพ่อเพื่อน นะครับ ว่าแบบเออตัวเองกินไม่ค่อยเผ็ด คนฉงชิ่งเขากินไม่ค่อยเผ็ด แต่เขาก็กินชา แล้วก็เห็นเราแบบว่าตอนที่ไปกินหม้อไฟกับเพื่อนไปกินโฮโกกับเพื่อนเนี่ย ก็คือทำน้ำจิ้มเนี่ยเราก็ใส่พริกเยอะอะไรเงี้ยเขาบอกเออนี่กินเผ็ดเก่งนะเนี่ยเราอะแต่เหมือนจะเรากินชาไม่ค่อยได้ก็มองหน้าครับพริกจีนไม่ค่อยเผ็ดนี่เนาะโดยเฉพาะพริกแถวนั้นไม่ค่อยเผ็ดแล้วก็นั่นแหละครับ ก็จะบอกว่าเขากินชากว่าชาเร็วมากเฉิงตูเนี่ยผมว่าเน้นเผ็ดหนักก็คือรสชาติหนักหมดเลยทุกอันเผ็ดหนักชาหนักทุกอย่างหนักแล้วก็จริงๆเผลอๆต้องเค็มด้วยนิดนึงติดเค็มเพราะว่าให้มันตัดกันทุกอย่างมันก็คือรสชาติอย่างที่เราเริ่มได้กินกันในยุคหลังๆแต่ต้องบอกว่า ซี คิว เค ก็ไม่ได้ไม่ได้เฉิงตูมากนะกระซิบก่อนถึงแม้เขาจะบอกว่าเอ้าไม่เขาบอกว่าฉงชิ่งใช่ไหม ซี คิว เค ฉงชิ่งหัวกัวใช่ไหมไม่เสฉวนมาก ซี คิว เค เป็นเป็นฉงชิ่งเพื่อนเฉิงตูเพื่อนคนจีนที่ที่รู้จักผมเนี่ยไปกินกี่ทีก็ชอบบ่นว่าแบบมันยังไม่ถึงจุดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยต่อให้คนไทยจะบอกว่าอร่อยเท่าไหร่ก็ตามแต่เขาจะบอกว่ามันยังไม่ถึงจุดนะสั่งมาเท่าไหร่แบบเออยังไม่เท่ากับซุปก้อนที่สั่งมา <laughs> เพราะผมสั่งมาจากมาจากจีนหมดเลยพูดถึงเบสของรสชาติก็จะประมาณนี้ถ้าเราพูดถึงแบบว่าความชาของเขาเนี่ยความความเผ็ดความชาในในลักษณะของจีนที่มันดูโหดร้ายนี่ผมผมบอกว่าวิ่งร้อยเมตรมาเพื่อต่อยหน้าเนี่ยขนาดนี้เนี่ยว่ามันรุนแรงขนาดไหนเพราะคิดง่ายๆนะครับว่าผมกินกับเพื่อนเนี่ยคือเรากินกันสนุกสนานเฮฮาใช่ไหมผมนั่งกินกินไปห้านาทีนั่งชาไปอีกสิบนาทีแล้วก็กินต่ออีกห้านาทีแล้วก็นั่งชาต่อก็คือสรุปมื้อนั้นเนี่ยหม้อเพิ่มเทิมถามว่ากินไปกี่คำแทบจะนับได้เลยมั้งครับก็ไม่ได้เยอะมากเพราะอะไรนั่งชาอยู่ดื่มน้ำก็ไม่ได้ชาเหมือนเดิมดื่มอะไรก็ไม่ได้ก็ชาเหมือนเดิมมันก็มันก็มีความยุบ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 แบบยุบยิบในปากอยู่ตลอดเวลา <laughs> ก็อย่างนั้นแหละมันก็มันก็รุนแรงอย่างนั้นแหละแต่ถามว่าอร่อยไหมถามว่ากินต่อไหมกินกินความรู้สึกนี้มันมันมันคุ้นไหมมันคุ้นแบบบ้านเราไหมส้มตำที่เผ็ดไหมเผ็ดอร่อยไหมอร่อยกินอีกไหมกินแต่เผ็ดไหมเผ็ดขอน้ำเพิ่มหน่อยมันเป็นความทรมานที่เป็นความสุขใช่ไหมหม่าล่าก็เช่นกันถ้ายิ่งยิ่งเผ็ดยิ่งชานี่มัน มันที่สุดจริงๆ ถือว่าตอนนี้เป็นเป็นรีวิวเล็กๆ ก็ไม่เล็กเนาะ พูดไปพูดมาแล้วก็แล้วก็โม้เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ เป็นการรีวิวจากคำถามของคุณ ดี เอ ดี นะครับ ที่ถามมาว่านิชชินครับรสหม่าล่ารสชาติคล้ายจีนไหม จริงๆเราว่าไหนๆก็พูดแล้วก็ขอบริจาคคอมเมนต์แล้วกันฮะว่าใครมีอะไรที่แนะนำได้บ้างว่าแบบเออมีอะไรหม่าล่าที่อยากให้ให้ลองชิม หรือมีอะไรที่ที่ดูจีนๆที่อยากให้ผมลองชิม หรือว่าร้านไหนถ้าถ้าเกิดว่าผมไม่ลำบากจะไปอะนะ ถ้าผมว่างไปด้วยแหละอีกข้อหนึ่งเออมีอะไรที่อยากให้ผมลองชิมดูว่าเอ้ยรสชาติมันเป็นยังไงเราลองมารีวิวเปรียบเทียบกันเราก็มาคุยกันได้เนาะเออทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยผมชอบมากๆรีวิวร้านอาหารจีนก็น่าจะได้อีกหลายร้านนะฮะตอนนี้ในในหัวจริงๆมีหลายร้านแหละแต่ไม่อยากพูดบ่อยเดี๋ยวว่าเราเป็นพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับเรื่องต่างๆของจีนนะฮะแต่พูดมากไปจะกลายเป็นพอดแคสต์อาหารจีนซะก่อน <laughs> โอเคครับทุกท่านก็วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันครับขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆโดยเฉพาะคุณ ดี เอส ดี นะครับที่ให้คำถามเรามีประเด็นในการคุยในวันนี้นะครับผมก็วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าครับผมสวัสดีครับ